รูปอะไรอ่ะสีส้มๆต้องเป็นใจแอน
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าป้าปั้นสลามรูปหมานะ
โอ้
นี่ว่าป้าปั้นสลามรูปหมาแล้ว
โอ้ยสลามลูกหมา
โอ้ของพี่นายอย่างยาวเลยน้องๆของพี่นายสีสวยจัง
นี่ ของนายนี่นาย
ของของป้าป้าสีเหมือนสีเหมือนชาเย็นเลย ของสแน็คสีอะไรอ่ะ
สีดำกับสีส้ม
จะเป็นสีคม
สีดำส้มสี
ดูดิมันเป็นสลามสายไหม
เฮ้ยของพี่นายสวยว่ะ ดูดูของป้าป้า
นี่ป้าเนี่ยมันเป็นสายไหมเห็นปะ เป็นเส้นๆ
สวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีค่ะนายค่ะโอเคเอาเป็นว่าจากคลิปที่แล้วนะที่เราไปไหนกันนะ งานงานวันเกิดเจ้าพ่อกวนอูเพราะฉะนั้นก็อย่างที่เราบอกไปคือเราทำอะไรนะเราซื้อเซ็ตทำสลามมา โอเคเอาเป็นว่าในถุงเขาจะมีอุปกรณ์มาให้ตามนี้ เฮ้ยเฮ้ยเขาจะมีดินเบามาให้สี่สี ชนกระโดด เขาจะมีดินเบามาให้สี่สีคือสี สี่สีก็คือสีส้มสีชมพูอ่อนสีดำแล้วก็สีชมพู แล้วก็เขาจะมีภาชนะแบบนี้เป็นที่ทำสลามมาให้ แล้วก็เขาจะม
แล้วเขาก็แถมีลูกตาด้วย
ที่มันเป็นที่ตัดดินเบา เขาไม่ได้แถมดินเบา เป็นที่ตัดดินเบากาวใส แล้วก็น้ำยาทำสลามโอเคไปเลยขั้นตอนแรกเขาบอกว่าเอาน้ำกาวใสมาเทใส่ภาชนะที่แถมให้ ใส่หมดเลย หลังจากที่ไอเอาพวกดิน <laughs> หลังจากที่เอาพวกดินเบามาปั้นเป็นรูปร่างต่างๆแล้วจากนั้นนำสลามมาเล่นกับดินเบาได้เลย
อ๋อนั่นคือผสมเป็นสลามไม่เฉยอ่าแล้วก็ใส่ไป
ใช่ ใส่หมดเลย อ๋อไม่เยอะไปเลย เทใส่ทีละหนึ่งฝาเขาบอก บอกว่าเทให้เทใส่เลยทีละ เขาบอกให้ใส่ทีละหนึ่งฝา ให้สลามจับตัวเป็นก้อน น้องๆมันเริ่มยืดแล้วอ่ะเพราะแป๊บเดียวเองอ่ะ ใส่เพิ่ม
ที่ไหนดูรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยมเลย
ก่อนหน้านี้นะเอาดินเบาออกดินเอาดินมันออกมาเล่น แต่ยังดีนะที่เก็บใส่ถุงไม่ทันมันจะได้ไม่ ใส่เพิ่มดีกว่า
เขาบอกว่ายี่สิบออน
เขาบอกว่าใส่ทีละหนึ่งฝา ใส่ทีละหนึ่งฝา
แต่พี่นายใส่ของ
ใส่ทีละหนึ่งฝา
จุดจุดจุด
จนกว่าสลามจะจับตัวเป็นก้อน
โอ้
มันติดช้อนเต็มเลยอ่ะ
นี่มันก็เป็นก้อนแล้วนะ
ใช่มันก็เป็นก้อนแล้วแต่ว่า มันติดช้อนเต็มเลยอ่ะฝา
บอกน้องๆก็ตี
ติดมือไหม
ไม่ใช่ อ่ะรถใส่ลงไปผสมเลยไหมมันใส่รถมากเลยนะ มาลงมา ลงมาอยู่นี่ โอ้ รู้สึกว่าจะคนแรงไปมันกลายเป็นสีขุ่นไปแล้ว
ก็สลามมันก็สีขุ่นๆอย่างนั้น
ไม่มันจะมีสลามใสที่เขาทำเป็นแบบสลามน้ำเปล่าอะไรเงี้ย เขาเอามาใส่ขวดแล้วมาดิ
ใส่ไหม ใส่
ลงมาดิ
ใส่
ลองลงมาดิ
ใส่
ติดหนึบกลายเป็นรสสลาม
จะเป็นกัง
กังฟูแพนด้า
กังกุ้งอันโด
มันติดมันเหนียวมากอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะความเฮ้ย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  นี่จะใส่ฝาที่ใส่
โอ้
ถ้าไม่จับตัวเป็นก้อนก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะ
คิมิโนโตะ คิมิโนะ
เหนื่อยใจกับไอ้คนนี้
อืมมันยังเหลืออีก
นะ
เหมือนอุนจิเลย
สีส้มไป
โอ้
ระหว่างที่
ขี้หมา
เหมือนน่องไก่เลย
<laughs> นั่งไก่
ไก่ต้องมีรอยช้ำๆหน่อย ไหนดู
น้องๆมา เนี่ยมันยืดเหมือนแป้งโมจิเลย โอ้ย
เหมือนพี่น้าเหมือนน้องไก่ไหม
โอ้น้องน้องไก่มีตาด้วยทุกคน น้องไก่มีตา
ไก่
อ่าระหว่างที่แน็กปั้นอ่าดินเบาไปนะคะโอ้ยกระเด็นกระเด็นเข้าหน้า โอ้
เหมือนน้องไก่ไหม
โหในนี้ฟองเต็มเลยอ่ะ
น้องไก่
ติดมือป่ะเราเอามือจับ
มันไม่ติดหรอกมันยังมันหนึบแบบมันหนึบ
ไม่ติด
เราเอามือปั้นเลย
ไอ้นี่ ไม่มันยังเหนือไอ้นี่อยู่เลย
มือปั้นอย่างนี้
เฮ้ยนี่ก็ติด
มันยังเหนือไอ้น้ำ
เดี๋ยวมันก็มันก็ได้เข้ากันไวๆ
ก็ติด เดี๋ยวก็ติดเดี๋ยวก็ติดแม่มันก็ติด
มันมีฟองเนี่ยมันเหมือน
มันเป็นน้ำยามันกลิ่นเหมือนน้ำยาล้างจานปะลองดมดิ น้องๆมันกลิ่นเหมือนน้ำยาล้างจานมากอะ
มีสี
ลองดมลองดม
น้ำตา
อืม
<laughs> กลิ่นเหมือนสบู่อาบน้ำเด็กเออมึงนึกออกแล้วว่ากลิ่นมันไม่ค่อยเหมือนอะไรคือในในคิดว่ามันกลิ่นเหมือนอ่า น้ำยาแบบล้างขวดนมเด็กอะไรเงี้ย
ชมพูมา
ได้เร็วแน็กบ้านเสร็จยังพี่ได้สลามแล้วนะ บ้านเยอะๆหน่อยก็ได้
พูดเลย พันน้องไก่เลย สีสีชมพูออกมา สีมีดเลย จี
มันจะได้ไม่ติด
จี ชี
สลามก็ติดมาอย่างนี้
ชี ชีชี
นอกจากที่เราซื้อมันไม่ติดไง ที่เราซื้อเล่นกันดูดิขุ่นไปแล้วตอนแรกก็เป็นกาวใสเขาเป็นกาวใสมาให้ ขุ่น
ฟองมันไงฟองแป๊บ
ใช่เป็นฟองครับ
แล้วก็ให้เล่นอะไรกับดินเบา
พี่นายด้วย
เขาให้มาผสมกันเร็วหยอดป้าเร็วป้าเร็ว
พร้อม พร้อมอ้าปาก
ท้อง
พร้อมอาปากจิ้ม <laughs> ต้องไม่จิ้ม ก็ด้วยความที่แน็กทำ อ่ อะไรนะอีกอันนึงมันหายที่เขาแถมมากับดินเบาอะน้องๆแน็กทำหายโอเค หายแบบหายไปเลยหายหายแบบสูญหายไป
ลูกไก่ลูกไก่ ลูกไก่
เดี๋ยวออกมาก่อนที่ออกมาทั้งหมด
อ่าฮะ
พอดินเบาเดี๋ยวโดนลมมันก็แข็ง
ดูด
อู้
ิ
ติดตัดคอเอ้ย
โอ้
ไก่ด้วย
ป้ามันเลอะโต๊ะอะ
เราต้องหมุนหมุนลูกไก่
เขาน่าจะมีสีเหลืองมาให้น้องทำไข่ดาวเลย อ่ะหย่อยเอาไปครึ่งนิดหนึ่ง อยากเองจะเอาสีอะไรเอาเลย
พี่บอกป้าลองบี้กับ ดินเบานะเดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงไหม
มันจะเอาออกมา มันไม่อยากฉีก
มันไม่จะทำไข่ดาว
นายเคยเห็นสลามที่เขาทำจากกับดินเบาอ่ะเขาจะใส่
ไม่ได้อะไรมันไม่เป็นสลามละ
มันจะเป็นดินเบาเขาเรียกว่าสลามสายไหม
แล้วใส่สีเดียวหมดเลย
ใช่ให้แบบให้แน็กด้วยสีส้ม
อ๋อ
อ่ะปลากับสีส้ม
น้องๆก็ใส่ปนกับดินเบาแล้วมัน มันไม่ยืดแล้วนะมันจะ
เขาเรียกว่าสลามสายไหมมันจะยืดแต่ว่ามันจะยืดน้อย
เออมันจะ เออใช่ใช่มันจะ
เป็นสลามสายไหม
ยืดเหมือนกันแต่มันจะช้ากว่า
ใช่เหมือนเหมือนไอ้นี่ไง
ช้ากว่าสลามตอนที่ไม่ได้ผสม
มันจะไอ้นี่ไงมันจะเป็นยืดเหมือนกันแต่ว่าเนื้อสัมผัสมันจะเป็นดินเบา
แต่ถ้าดึงอย่างเงี้ยเนี่ยดึงดึงเลยขาดเลย ดึงดึงอย่างเงี้ยขาดเลย
ใช่
แต่ถ้าปล่อยมันก็จะยืดลงเหมือนกันแต่ช้า
เราต้องค่อยๆเย็น
ช้ากว่าปกติ
ไปเราต้องค่อยๆเย็น
ถ้าดึงอย่างนี้ขาดเลย
ค่อยๆเย็น
ถ้าถ้าดึงก็จะย
นี่ของแม่เนี่ยื
ด
เนี่ยมาไปไป
จะยืดช้า
ดูของแน็กดิ แน็กยังเป็นสลามอยู่ไงครับเนี่ยไอ้ใหญ่ยังไม่เท
ยังไม่เข้ากัน
ผสมไม่เข้ากันก่อน
เนี่ยเดี๋ยวป๊าปั้นสลามเป็นรูปรูปการ์ตูนนะ
รูปอะไรสีส้มๆต้องเป็นใจแอน
เดี๋ยวเดี๋ยวป๊าปั้นสลามรูปหมานะ
โอ้
นี่ เดี๋ยวป๊าปั้นสลามรูปหมาแล้ว
<laughs> เป็นสลามลูกหมา
โอ้ของพี่นายอย่างยาวเลยน้องๆ ของพี่นายสีสวยจัง
นี่ปะ ของนายนี่นาย
ของของป๊าป๊าสีเหมือนสีเหมือนชาเย็นเลย ของสแน็คสีอะไรอ่ะ
สีดำกับสีส้ม
จะเป็นสีส้ม
สีดำกับสี
ดูดิมันเป็นสลามสายไหม
เฮ้ยของพี่นายสวยว่ะ ดูดูของป๊าป๊า
ดูดิป้าเนี่ยมันเป็นสายไหมเห็นปะ เป็นเส้นๆ สีดำบวกกับส้มกลายเป็นสีสม
Let's go Let's Let's go เดี๋ยวพี่จะพี่จะแต่ Let's go เอเวโต ตาม ติดทุกสีเลย
นี่ของว่าป้าเป็นแผ่นแป้งโรตีนะเนี่ย
เออใช่ใช่ ทุกคนเราจะอ่า
นี่ โอ้
โอ้
มันน่าเล่นมากเลยนะน้องๆ
โอ้ ของแน็กยาวเหยียดพื้น
แต่ถ้าแต่ถ้าดึงแรงๆเงี้ยมันขาดเลยมันมันไม่เหมือนตอนยังไม่ได้ใส่ดินเบานะแต่ถ้าแบบค่อยๆดึงเนี่ยมัน
โอ้ใช่ใช่
มันน่าเล่นมากเลยนี่ เห็นไหมน้องๆมันน่าเล่นมากเลยโอ้ดูของพี่นายนั่นโอ้พี่นายสีสวยจัง
พี่นาย
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวป๊าป๊าลองแบ่งผสมสีดำนะ
สี
โอ้โห แค่เย็น แค่เย็นเลย
นี่ป๊าป๊าจะลองผสมสีดำเข้าไปข้างในนะ
ที่ต้องยอมเป็นทุกสิ่ง
นี่น้องๆป๊าป๊าผสมสีดำเข้าไปคือคือสีดำมันมีความเข้มมากกว่าน้ำสีน้ำตาลมันมันกลายเป็นโดนสีดำเกินไปหมดเลย
โอ้ป้า ยังมีไอเศษเสี้ยวเหลือๆอยู่นะจ๊ะ
เดือดเดือดร้อนร้อน
เนี่ยของนักมันสี
นี่น้องๆดูความยืดของมัน โอ้
มันยืดแรงๆไม่ได้จริงๆด้วย น้องๆมันยืดแรงๆไม่ได้จริงๆด้วยแบบมันขาด
อ่านี่ของป๊า
โอ้
อืม
ดูรถโดนขมือบ รถโดนขมือบ
แขกรับเชิญของเราจะหลัง
โอ้ ปลารถโดนขมือบ
โอ้เมื่อกี้ลืมถ่ายแขกรับเชิญให้ให้น้องๆดูนะ
รถ รถโดนสลามเขมือบเนี้ยโอ้
ปีศาจสลามมาจากยานเอเลี่ยน
แม่ไปไม่ได้
อุ้ย มีแต่อะไร
โอ้
เดี๋ยวมันเข้าไปในรถไอ้หนู
ไม่เข้าวะมันไม่มีประตู
โอ้ อาปาด้วยของจริง
เดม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 
เจ้าขาตัดรถจริง
ระวังเปื้อนเสื้อผ้านะหยอย
เพื่อน
น้ำยัง ยังไม่ได้อาบน้ำเลย
ยัง ไม่ได้นะ
น้องๆดูอ่า ตารางกินรถ ดูห้อยตังแต่งเลย ดูของแน็กดิ ดูสีโอ้โห น้องๆว่ามันคือสีอะไรกัน
อย่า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 
เหมือนนะ น้อง
น้องๆอยู่ใต้รถสิ อยู่ใต้รถสิที่ไหน
อือหือชัดเจน
อยู่ใต้รถ
โอ้โห
โอ้ยสลามเครื่อง
สลามกินไปแล้วครึ่งคัน โอเคน้องๆเอาเป็นว่าชุดสลามชุดนี้ทำได้จริงแล้วก็ ราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาท ของปาว่าพาน้องๆแล้วก็ เวลาก่อนที่สลามก่อนที่เราจะผสมดินเบาดินเบาเข้าไปในสลามเนี่ยสลามมันติดมือมากๆเลยนะจากคลิปจากที่ดูไป มันติดมือมากๆเลยแต่พอใส่ดินเบาปุ๊บ มันไม่ติดมือนะแต่ว่ามันจะยืดได้เวลาดึงแรงๆมันจะไม่ค่อยยืดเท่าไหร่แต่ว่าถ้าดึงเบาๆมันก็ยืดได้ยาวเหมือนกัน โอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน นายกับแน็กขอตัวไปเล่นสนุกกันต่อก่อนลาคลิปนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
อย่าลืมฝากกด
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ
นี่ค่ะ
บ๊ายบาย
ปากกไล หรือเปล่า
ฝากกดไลค์
ปากกไล
กดแชร์แล้วก็กระดิ่ง
และก็ติดตามให้พวกเราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปตรงนี้เลย
เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไป นี่เลย